โอเคค่ะเด็ก สวัสดีค่ะ วันนี้ในคาบวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามของเรา ก็มาขึ้นในหน่วยการเรียนรู้ที่สามเป็นครั้งแรกที่เราเจอกันในวิชานี้อ่าหน่วยการเรียนรู้ที่สามเป็นเรื่องเศรษฐศาสตร์ใกล้ตัวอ่าคำว่าเศรษฐศาสตร์เด็กๆก็คงเคยเรียนมาแล้ว เศรษฐศาสตร์เป็นวิชาที่เรียนเกี่ยวกับการจัดสรรทรัพยากรให้เกิดประโยชน์คุ้มค่าที่สุดนะ ในชีวิตประจำวันของเราเราก็จะใช้ชีวิตเกี่ยวข้องกับการใช้สินค้าและบริการ เช่นการใช้จ่ายเงิน หรือว่าการผลิตหรือว่าการแข่งขันทางการค้าต่างๆ ดังนั้นเราจึงต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐศาสตร์ และเรื่องแรกที่เราจะเรียนในนี้ก็คือในหน้า เก้าสิบสอง อ่ะเด็กๆสามารถเปิดไปได้นะคะในหน้า เก้าสิบสอง เป็นเรื่องสินค้าและบริการ กับการดำรงชีวิตอ่าเกี่ยวข้องกับการเรื่องสินค้าและบริการในการดำรงชีวิต ก่อนอื่นเลย เราก็มารู้ว่าในหน่วยการเรียนรู้นี้เราจะต้องจำแนกความต้องการและความจำเป็นในการใช้สินค้าและบริการได้ด้วย วิเคราะห์และการวิเคราะห์การใช้จ่ายของตนเองได้ และอธิบายได้ว่าทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด จะมีผลต่อการผลิตและบริโภคสินค้าและบริการ สามารถบอกสินค้าและบริการที่รัฐจัดสรรหาให้และบริการให้แก่ประชาชน บอกความสำคัญของภาษีและบทบาทของประชาชนในการเสียภาษี และอธิบายเหตุผลของการแข่งขันทางการค้า เหตุผลการแข่งขันการค้าอย่างเช่นเหมือนยาสีฟันอ่าเราก็มีหลายยี่ห้อใช่ไหมคะ ดังนั้นมันก็มีเหตุผลของการแข่งขันการทางการค้าเกิดขึ้นเดี๋ยวเราก็จะได้เรียนรู้กันค่ะ อ่าอย่างแรกเราต้องมารู้จักสินค้าและบริการในการดำรงชีวิตค่ะมนุษย์ใช้สินค้าเพื่อตอบสนองความต้องการของตนเอง และเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการดำรงชีวิตของตนเองเหมือนกันค่ะ ซึ่งความแตกต่างของสินค้าและบริการก็จะมีดังนี้อ่าเรามาดูจาก ความหมายของสินค้าก่อนซ้ายมือ สินค้าที่เราเรียกคำว่าสินค้าไปซื้อสินค้า สินค้านั่นคือสิ่งที่มันจับต้องได้อ่าสิ่งที่มันจับต้องได้สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนได้นะเพื่อสนองความต้องการความจำเป็นของมนุษย์เช่นบ้านรถยนต์อาหารนะและอีกอย่างหนึ่งก็คือคำว่าบริการสินค้ากับบริการจำให้ดีว่าความหมายมันแตกต่างกัน บริการมันเป็นสิ่งของที่จับต้องไม่ได้ แต่สินค้าจับต้องได้อ่า บริการมันจับต้องไม่ได้ ไม่มีตัวตน แต่มันเป็นกระบวนการหรือกิจกรรมที่ให้บริการกับผู้ให้บริการ เช่น การดูแลคนไข้ของพยาบาล หรือว่าการตัดผมของช่างตัดผมอ่าเมื่อผมเรายาวเรามีความต้องการที่จะตัดผมใช่ไหมคะ เราก็ไปใช้บริการ ดังนั้นร้านตัดผมก็จะบริการตัดผมให้เรา ดังนั้นคำว่าบริการมันเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ เพราะว่าช่างทำผมเขาบริการตัดผมให้เราได้ตรงความต้องการของเราเห็นไหมคะ นั่นคือคำว่าบริการ ต่อมาเรามาดูว่าอ่าสินค้าบริการของเราสินค้าแบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทแรกก็คือสินค้าที่จำเป็น หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือปัจจัยสี่เด็กก็คงเคยได้ยินปัจจัยสี่ก็จะมีอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มแล้วก็ยารักษาโรคอ่าอย่างแรกเรามารู้จักก่อนสินค้าที่จำเป็นอย่างแรกที่สุดก็คืออาหารอ่าอาหารเด็กก็รู้อยู่แล้วว่าอาหารเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเรา เพราะเราทุกคนต้องรับประทานอาหารเพื่อที่จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงและเจริญเติบโต ดังนั้นเราควรรับประทานอาหารที่มันมีประโยชน์ เช่นข้าวนมเนื้อสัตว์หรือว่ารับประทานอาหารให้มันครบห้าหมู่นั่นเองค่ะ ต่อมาสิ่งของที่จำเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือที่อยู่อาศัยอ่ะเมื่อเรามีของกินเราต้องมีที่อยู่อาศัยเพื่อที่จะหลับนอนใช่ไหมคะที่อยู่อาศัยก็เป็นสถานที่ที่สมาชิกในบ้านใช้ทำกิจกรรมร่วมกันอ่าเช่นรับประทานอาหารเป็นที่พักผ่อนอ่าเป็นที่หลบฝนหลบแดดปกป้องอันตรายต่างๆ ดังนั้นที่อยู่อาศัยจึงทำให้เรารู้สึกปลอดภัยใช่ไหมคะ ที่อยู่อาศัยมีหลายลักษณะเช่นบ้านเดี่ยวหรือว่าคอนโดหรือว่าทาวน์เฮาส์เห็นไหมคะ นั่นก็คือบ้านหรือว่าเราเรียกว่าที่อยู่อาศัยนั่นเองค่ะ ต่อมาปัจจัยต่อมาก็คือเครื่องนุ่งห่มก็คือเสื้อผ้าที่เราใส่นั่นเองค่ะ เครื่องนุ่งห่มก็ได้แก่เสื้อผ้าที่เราใช้สวมใส่ช่วยปกปิดร่างกายและทำให้ร่างกายอบอุ่นเห็นไหมคะ ดังนั้นเครื่องนุ่งห่มมันก็จะเป็นปัจจัยสี่ก็จะมีอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มแล้วก็อันสุดท้ายก็คือยารักษาโรคอ่าคนเราเป็นยารักษาโรคเป็นสิ่งที่ใช้รักษาอาการเจ็บป่วยต่างๆที่เกิดขึ้นกับร่างกายที่ทำให้มันหายเป็นปกติอ่าเช่นยาธาตุใช้รักษาอาการท้องอืดท้องเฟ้อใช่ไหมคะเรารู้สึกไม่สบายเราก็ตัวร้อนใช่ไหมคะเราก็อาจจะทายาพาราใช่ไหมคะนั่นคือยารักษาโรคเพื่อที่จะรักษาโรคต่างๆให้มันหายเจ็บป่วยที่มันเกิดขึ้นกับร่างกายของเรานั่นคือสินค้าที่จำเป็นและอีกอย่างหนึ่งก็คือยานพาหนะอ่านอกจากปัจจัยสี่ที่กล่าวมาแล้วสิ่งที่จำเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือยานพาหนะเพราะว่ามนุษย์เราดำรงชีวิตในปัจจุบันเราต้องใช้ยานพาหนะในการอะไรคะอ่าเดินทางเช่นรถยนต์จักรยานยนต์หรือว่าจักรยานดังนั้นยานพาหนะก็เลยเป็นสิ่งที่จำเป็นเหมือนกันเป็นสินค้าที่จำเป็นที่เราต้องมีที่เราต้องซื้อใช่ไหมคะอ่าและก็การขนส่งเช่นรถโดยสารประจำทางก็จำเป็นใช่ไหมคะรถไฟฟ้าหรือว่ารถไฟธรรมดาเครื่องบินเรือหรือว่าบริการรับส่งพัสดุนี่คือการขนส่งก็เป็นสินค้าที่จำเป็นและต่อมานะคะ อ่าก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ติดต่อสื่อสารอ่าเช่นโทรศัพท์ เครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่เราต้องใช้ใช่ไหมคะไม่มีอินเทอร์เน็ตนี่เราอยู่ไม่ได้เลยใช่ไหมคะมีโทรศัพท์แต่ไม่มีอินเทอร์เน็ตอ่าเด็กๆก็เริ่มกระวนกระวายแล้วอ่าแล้วก็มีแท็บเล็ตอ่า เด็กๆมาดูว่า อ่าสินค้าบางอย่างมีลักษณะเป็นสินค้าที่จำเป็นและฟุ่มเฟือยอยู่ในชนิดเดียวกันเราต้องพิจารณาจากเจตนาที่เราใช้งานเช่นถ้านักเรียนใช้โทรศัพท์อ่าโทรศัพท์เคลื่อนที่เพื่อติดต่อสื่อสารหาข้อมูลหรือว่าหาทำการบ้านใช่ไหมคะดังนั้นโทรศัพท์ก็เลยเป็นสิ่งของที่จำเป็นใช่ไหมคะแต่ถ้าเราใช้ฟังเพลงหรือว่าใช้เล่นเกมดังนั้นโทรศัพท์มันก็กลายเป็นสินค้าที่ฟุ่มเฟือยไม่จำเป็นเหมือนกันค่ะ ต่อมาเรามาดูเครื่องใช้ในครัวเรือนก็เป็นสินค้าที่จำเป็นอีกเหมือนกันใช่ไหมคะเช่นตู้เย็นโทรทัศน์เครื่องซักผ้าพัดลมเชื่อว่าทุกบ้านต้องมีเห็นไหมคะเพราะมันเป็นสินค้าที่จำเป็น ดังนั้นเราถึงได้มาเรียนรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์ต่อไป ก็คือประเภทสินค้าที่สองก็คือสินค้าฟุ่มเฟือย อ่าสินค้าฟุ่มเฟือยก็เช่นเครื่องประดับอย่างแรกเลยสินค้าฟุ่มเฟือยก็มีอยู่หลายประเภทสินค้าฟุ่มเฟือยนี้เป็นสินค้าที่ตอบสนองความต้องการเฉยๆเป็นกระแสเป็นแฟชั่นเราไม่มีมันเราก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ใช่ไหมคะแต่สินค้าที่จำเป็นของเราบางอย่างเราไม่มีมันเราไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้เอออย่างเช่นถ้าเราไม่มีที่อยู่อาศัยเราจะไปนอนที่ไหนลูกเออหรือว่าจะไปนอนใต้สะพานเราก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะดังนั้นสิ่งของที่มันจำเป็นเราก็ควรจะมีใช่ไหมคะแต่สิ่งสินค้าฟุ่มเฟือยเราไม่มีมันเราก็ใช้ชีวิตอยู่ได้นะเด็กๆก็จำแบบนี้เครื่องประดับก็เช่นแหวนต่างหูสร้อยเห็นไหมคะอ่าเราไม่ใส่แหวนเราก็ทำไมคะเราก็สามารถมาโรงเรียนได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าสมมติเราไม่มีรองเท้าหรือว่าใส่เสื้อผ้าเราก็ไม่สามารถไปไหนออกไปไหนได้เห็นไหมคะดังนั้นสินค้าฟุ่มเฟือยกับสินค้าจำเป็นมันก็จะต่างกันแบบนี้ ต่อไปก็จะเป็นประเภทเครื่องสำอางอ่าเครื่องสำอางก็เช่นพวกลิปสติกน้ำหอมครีมทาผิวนี้ก็เป็นสินค้าที่ฟุ่มเฟือย มีก็มีก็ได้ไม่มีก็ได้ค่ะ อ่าต่อไปเป็นเครื่องเสียง อ่าอันนี้ก็เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยเหมือนกัน อ่าหรือว่าบริการให้ความบันเทิงเช่นโรงภาพยนตร์นานๆทีเราไปดูใช่ไหมคะสวนสนุกนานๆทีเราเข้าไปเล่นเห็นไหมคะ อ่าเรามาดู การใช้ประโยชน์และคุณค่าของสินค้าบริการอ่าสินค้าบริการมีอยู่ในชีวิตประจำวันมีประโยชน์ต่อ คนเราแตกต่างกันเช่นปัจจัยสี่เป็นสินค้าที่ช่วยให้เราดำรงชีวิตอ่าและก็สินค้าบางอย่างมีประโยชน์ในด้านความสะดวกสบายแก่เราเช่นรถยนต์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าอ่าและสินค้าบางอย่างบริการบางอย่างใช่ไหมคะมีความมั่นคงมีหลักประกันในชีวิตเช่นผู้ขับขี่จักรยานยนต์เป็นประจำเขาก็จะทำอุบัติทำประกันอุบัติเหตุกับบริษัทประกันใช่ไหมคะเห็นไหมคะเมื่อถ้าเขาประสบอุบัติเหตุเขาก็จะได้ เขาก็จะมีบริษัทประกันนะจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลให้ตามเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้เห็นไหมคะนี่คือประโยชน์และคุณค่าของสินค้าและบริการ อ่าเด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ ที่เก้าสิบสอง พร้อมแล้ววันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดหน้าเก้าสิบสอง อ่าเปิดหรือยัง แบบฝึกหัดหน้าเก้าสิบสอง อ่า เขาบอกว่าให้เราดูภาพสินค้าที่กำหนดแล้วก็เลือกสินค้าที่นักเรียนชอบมาสามอย่างแล้วตอบคำถามอ่าอันนี้คุณครูจะให้เด็กทำเองแต่ก็จะมีตัวอย่างให้ดู อ่าในรูปมันไม่มีชื่อบอกแต่คุณครูเขียนชื่อบอกว่านี้คือนมถ้าเด็กจะเขียนเด็กก็เขียนนมอันนี้อันหมายเลขสองก็คือไอศกรีม หมายเลขสามก็คือน้ำส้มหมายเลขสี่ก็คือแฮมเบอร์เกอร์ หมายเลขห้าตุ๊กตาหมายเลขหกลูกฟุตบอล ให้เด็กคิดในใจว่าเราเลือกสามสินค้าที่เราชอบที่สุดนะแล้วเรามาดูข้างล่างเขาบอกว่าสินค้าที่ฉันเลือกอ่าถ้าสมมุติคุณครูอันนี้คุณครูจะให้เด็กทำเองทำเป็นการบ้านนะอ่าเช่นหมายเลขสองอ่าคุณครูชอบหมายเลขสองก็คือไอศครีมมาครูก็เขียนหมายเลขสองแล้วเขียนว่าคือไอศครีมสินค้านี้หาซื้อได้ที่ไหนอ่ะคุณครูก็จะบอกว่าสินค้านี้มันหาซื้อได้ที่ร้านค้าหรือว่ารถขายไอศครีมหรือว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าห้างสรรพสินค้าเราก็สามารถเขียนได้ใช่ไหมคะว่าไอศครีมอยู่ที่ไหนถ้าสมมุติเด็กๆชอบน้ำส้มอ่ะเด็กๆก็เขียนหมายเลขสามลงไปแล้วก็คือน้ำส้มอ่ะน้ำส้มมันหาซื้อได้ที่ไหนเด็กก็เขียนลงไปอ่าถ้าลูกฟุตบอลอ่าเด็กๆก็เขียนหมายเลขมาลงไปนี่คือมีอยู่สามช่องอ่าให้เด็กๆทำเป็นการบ้าน ต่อมาเราจะมาทำพร้อมกันในหน้าที่ เก้าสิบแปด สิ่งที่เราจะทำพร้อมกันก็คือหน้าเก้าสิบแปดเด็กๆเปิดไปหน้าเก้าสิบแปดเลยเก้าสิบสองไว้เด็กๆทำเองเพราะว่าเราชอบไม่เหมือนกันสามอย่าง อ่าเราชอบไม่เหมือนกันแน่นอนสามอย่าง บางคนก็อาจจะชอบเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันทุกคนอ่าดังนั้นข้อหน้าเก้าสิบสองครูจะให้ทำเป็นการบ้านและเก้าสิบแปดเราจะทำพร้อมกัน ก่อนอื่นเลยก่อนทำงานบอกว่าเราต้อง
ส่งหน้าเก้าสิบสองไหมครับ
อ่าเก้าสิบสองเราทำไว้เราจะเอาไว้ทำเป็นการบ้านลูกให้เด็กเลือกสิ่งที่ชอบเอง อ่าใครชอบอะไรก็เลือกลงไปคุณครูบอกวิธีการทำไปแล้วต่อไปหน้าเก้าสิบแปดเราจะทำพร้อมกันเก้าสิบแปดก่อนอื่นเลยเราต้องอ่านคำสั่งว่าเขาให้ทำอะไรเขาบอกว่าให้อ่านข้อความแล้วพิจารณาว่าเป็นการใช้สินค้าหรือสินค้าเป็นการใช้สินค้าจำเป็นหรือว่าสินค้าฟุ่มเฟือยพร้อมให้เหตุผลอ้าวเรามาดูข้อหนึ่ง แก้วปวดศีรษะและเป็นไข้จึงไปซื้อยาลดไข้มารับประทานและนอนพักผ่อนเด็กๆคิดว่าเป็นสินค้าจำเป็นหรือฟุ่มเฟือยคะเด็กๆตอบพร้อมกันลูก
จำเป็น
จำเป็น เป็น
เออเรา
เป็น
จำเป็นใช่จำเป็นเก่งมากลูกจำเป็นแล้วก็เขียนคำว่าจำเป็นลงไปเลยอ่าเด็กๆเขียนลงไปได้เลย
จำเป็นครับ เป็นค่ะ
อ่าถ้าเราเป็นไข้แล้วเราต้องแล้วเราไปซื้อยาลดไข้มารับประทานและนอนพักผ่อนนี้มันเป็นสิ่งที่จำเป็นอ่า
เป็น
เพราะเราไม่สบายยาลดไข้มันเป็นปัจจัยสี่อ่ะมันอยู่ในยารักษาโรคดังนั้นมันต้องมันจำเป็น
เอาเอ็ดมาเป็น
อ่า
เนี่ย
เพราะอะไรเพราะยาช่วยรักษาอาการเจ็บป่วยเด็กๆสามารถเขียนลงไปได้เลยลูก อ่า ปัจจัยสี่ที่ครูพูดไปแล้วเมื่อกี้มีอะไรบ้างนะมีอาหารมีอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มแล้วก็ยารักษาโรคนี่คือปัจจัยสี่ที่มนุษย์จำเป็น
ช่วย รัก ษา
อ่า
อาการ
เราจะยังอยู่หน้านี้ก่อนแต่ถ้าคุณครูเปลี่ยนหน้าแล้วเด็กๆไม่ทันเด็กๆค่อยแจ้งว่า อ่ายังไม่เสร็จนะคะ หยกชัย ต้อง ขยันเขียนนะลูก อ่าหยกชัยเขียนเร็วอยู่ขึ้นป สามแล้ว
เสร็จแล้วครับ
น้องอาราดาก็เริ่มเขียนเร็วแล้วนะลูก
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
โอเคครับเดี๋ยวรอเพื่อนหนึ่งนาทีก่อน
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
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 เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้รวดเร็วมากเลยปสาม
เสร็จแล้วค่ะ
ตอนครูอยู่กับห้องน้องปหนึ่งต้องรอน้องนานมากเลยเพราะว่ากว่าน้องจะเขียนได้แต่ไม่เป็นไรเพราะน้องเพิ่งขึ้นมาจากอนุบาลนะลูกเราต้องเข้าใจแต่เราปสามแล้วรวดเร็วจริงๆต่อไปครูขออนุญาตไปข้อที่สอง เพราะว่าหน้านี้มีแค่สี่ข้อเอง ก็หน้าเก้าสิบสองให้เด็กๆทำเป็นการบ้านข้อสองเขาบอกว่าหนุ่มซื้อรถกระบะเพื่อใช้ขนส่งผลไม้จากไร่ของตนไปส่งให้ลูกค้าในที่ต่างๆเด็กๆคิดว่าเป็นสินค้าจำเป็นหรือไม่จำเป็นคะซื้อรถกระบะ
จำเป็น
จำเป็น
เออ
จำเป็น
เป็น
จำเป็นเพราะว่าเรา
จำเป็น
จำเป็น
ต้องดูที่เจตนาใช่ไหมคะคุณครูบอก
จำเป็น
จำเป็นเป็นค่ะ
แล้วว่า ให้ให้เราดูที่เจตนาถ้าเขาซื้อรถกระบะมาไว้เป็นแข่งรถอ่ามันก็จะกลายเป็นสินค้าที่ไม่จำเป็นแต่เขาซื้อรถกระบะมาเพื่อขนส่งผลไม้จากไร่ไปส่งให้ลูกค้าดังนั้นมันเป็นสินค้าจำเป็นเด็กๆก็เขียนลงไปได้เลยค่ะว่าเป็นสินค้าจำเป็น อ่าเหตุผลก็เพราะว่าซื้อนำซื้อเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในการประกอบอาชีพอ่านะคะดังนั้นถ้าไม่ใช่ปัจจัยสี่ ไม่ใช่อาหารไม่ใช่ที่อยู่อาศัยไม่ใช่ ไม่ใช่เสื้อผ้าไม่ใช่
ทำอะไรลูก
ไม่ใช่ยารักษาโรคเราต้องดูที่เจตนาว่าเขาซื้อมาทำอะไร
นำมาใช้
ถ้าเราเจอข้อสอบนะลูกว่ามันไม่จำเป็นหรือว่าจำเป็นเราดูที่ว่าเจตนาเขาซื้อมาอะไรถ้าไม่ใช่ปัจจัยสี่ต้องดูว่าดูที่เจตนาเขา เหมือนถ้าเราซื้อโทรศัพท์เครื่องราคา ซื้อโทรศัพท์มาใช่ไหมลูกไม่ว่าจะราคาแพงหรือราคาถูก ถ้าเราซื้อมาเพื่อค้นหางานทำงานเรียนออนไลน์เรา มันก็กลายเป็นสินค้าที่จำเป็น แต่ถ้าเราซื้อมาเพื่อเจตนาที่ว่าเอาไว้เล่นเกมฟังเพลงอะไรอย่างนี้ ไปปุ๊บมันก็กลายเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยเห็นไหมคะ ดังนั้นเราที่เจตนา ถ้าไม่ใช่ปัจจัยสี่ที่นอกเหนือจากอาหาร ยารักษาโรคเสื้อผ้าแล้วก็ที่อยู่อาศัย ถ้าขึ้นสี่อย่างนี้คือจำเป็นหมดเลยปัจจัยสี่แต่ถ้าไม่ใช่ปุ๊บเราดูที่เจตนา เวลาเราเจอข้อสอบนะคะ
เสร็จแล้วครับ
โอ้โห แสดงว่าเราเสร็จ
เสร็จแล้วครับ
ใกล้เสร็จแล้ว
อ่าวันนี้เราจะได้ใช้เวลาไม่เยอะ
เสร็จแล้วค่ะ
ครับ
เพราะว่าเวลาที่เหลือถ้า
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า ถ้าสมมติเรียนยี่สิบนาทีแล้วจบใช่ไหมลูก เด็กๆมีเวลาเหลือ เด็กๆก็ทำการบ้านของครูให้เสร็จเลย
เสร็จแล้วค่ะ
ต่อไปครูขออนุญาตไปข้อที่สามนะ ข้อที่สามเขาบอกว่าก้อยเลือกซื้อกระเป๋ากระเป๋าแบรนด์เนมที่มีราคาสูง เพราะชอบการออกแบบที่สวยงามและทันกระแสแฟชั่น เด็กๆคิดว่าเป็นสินค้าจำเป็นหรือสินค้าฟุ่มเฟือยคะ
ไม่จำเป็นค่ะ
ไม่จำเป็น
อ๋อไม่
ฟุ่มเฟือย
ไม่จำเป็น
จำเป็นเพราะมันเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย เพราะว่าเป็นการซื้อสินค้าราคาแพง และเน้นตามกระแสแฟชั่นเฉยๆ แต่ถ้าก้อยซื้อกระเป๋ามาแล้วเอาไปใส่อะไร เอาไปใส่อะไรนะลูก เอาไปใส่หนังสือ เอาไว้ไปโรงเรียน เอาไปอะไรอย่างนี้ มันก็กลายเป็นสินค้าจำเป็นทันทีไหมคะ เพราะว่ากระเป๋ามันไม่ได้อยู่ในปัจจัยสี่ เมื่อกระเป๋าไม่ได้อยู่ในปัจจัยสี่ เราต้องพิจารณาที่เจตนาที่เขานำไปใช้ใช่ไหมคะ อ่า มันฟุ่มเฟือยมากเพราะมันราคาสูง และซื้อเพราะว่าอะไร มันออกแบบสวยงามและทันกระแสแฟชั่น อ่า ถ้าไม่ซื้อนี่ตกแฟชั่นเลย อันนั้นกลายเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย แต่ถ้าเรามีเงินเหลือมีอะไรเราก็สามารถซื้อเป็นสินค้าที่แทนใจเราได้เหมือนเราซื้อของเล่นนะลูก อ่า เราก็ไม่ได้ซื้อบ่อยใช่ไหมคะ นานๆเราซื้อมาที นานๆคุณพ่อคุณแม่ซื้อให้เป็นรางวัลไหมคะ เสร็จแล้วแจ้งคุณนะ ไม่ต้องรีบลูก เหลือข้อเดียวเอง
เสร็จแล้วค่ะ
ใครยังไม่เข้าไปทำ
แล้วค่ะ
ข้อสอบใน
แล้วค่ะ
วิชา อ่า คุณครูเช็คแล้วนะ ใครยังไม่ได้เข้าไปทำวิชา ข้อสอบวิชาพระพุทธครูเข้าไปเช็คแล้ว
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
มาแบบไหน อ่าห้องสามทับสองทำมาแค่หกคนเองเข้าไปทำหกคนเอง สามทับหนึ่งเข้าไปทำสองสี่หกแปดสิบสิบคนโอ้โหสามทับหนึ่งเข้าไปทำสิบคน อ่านี่มันเป็นไลฟ์ข้อสอบที่ครู ครูแต่ละวิชาครูแต่ละประจำชั้นเขาจะโน้ตไว้ให้ลูกให้เด็กๆใช่ไหมคะเด็กๆกลับเข้าไปดูที่โน้ตมันจะมีลิงก์ลิงก์ข้อสอบวิชาพระพุทธนะเด็กๆเข้าไปทำด้วยนะลูก
แล้วครับ
สิบข้อเองต่อไปครูขออนุญาตไปข้อที่สี่คือข้อสุดท้าย
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค อาราดาเสร็จไหมคะลูก
โอ้ยเกือบเสร็จแล้ว
เสร็จไหมครับ น้องหยกชัยเสร็จไหมลูก
เสร็จแล้วครับ
โอ้ยเก่งจังเลยต่อไปข้อที่สี่
นิดเดียวหนูจะเสร็จอยู่แล้ว
อ่าข้อที่สี่จอมเลือกซื้อผลไม้และผักสดจากซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อนำไปรับประทานที่บ้านของตนเด็กๆคิดว่าเป็น สินค้าจำเป็นหรือฟุ่มเฟือยลูก
จำเป็น
เป็น
เออจำเป็นเพราะเขาซื้ออาหารอาหารมันอยู่ในปัจจัยสี่แน่นอนมันเป็นอย่างเดียวก็คือจำเป็นไม่ต้องไปดูที่เจตนาเลย
จำเป็น
เพราะอะไรเพราะเราต้องทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายช่วยให้เรามีสุขภาพดี อ่า นั่นคือสินค้าที่จำเป็น
ที่มี
อ่า ฟัง
เราต้อง
เดี๋ยวครู
รับ เรา
ระหว่างที่เด็กเขียนครูขอดูชื่อนะแต่ครูไม่ได้เรียกชื่อนะนอกจากครูไม่รู้ว่าใครเพราะครูจำได้หมด อ่าจะได้เช็คชื่อให้เด็กๆอาราดา
เสร็จแล้วครับ
โอเค
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
โอเค เดี๋ยวครูขอดูชื่อเช็คชื่อก่อน มีเด็กมกรน้องอีก
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า ขนม
เสร็จแล้วค่ะ
เจ้าครูอ่า ที่เข้าเป็นชื่อปาโมดใส่ลูกการ์ตูนเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ใครเหรอลูกครูจะเช็คชื่อให้
หนูครับ
ชื่ออะไรล่ะครับหนูครับอ่ะ
ข้าวสาร
อ๋อข้าวสารโอเค
ข้าวสาร
ข้าวสารใช้ชื่อพ่อใช่ไหมโอเคน้องนายขอ
เสร็จแล้วครับ
ท้องฟ้า
เสร็จแล้วครับ
โอ้ปริ้นก็เข้าปริ้นเสร็จไหมลูกปริ้น
ผมขายเสร็จแล้วค่ะ
เอวา อัญญา
เสร็จแล้วครับ
ขนมปังนี่ใครลูกเดี๋ยวครูจะเช็คชื่อให้ใครลูกเพราะว่ามีขนมเค้กมาแล้ว
โน้
หนูชื่ออะไรลูก ไม่ชอบหรือเปล่าลูก อ่าเปิดไมค์อย่าลืมปิดไมค์นะ
แรงจัง
ขนมปังชื่ออะไรลูก ใช้ชื่อขนมปังหนูชื่ออะไรคะ ออกแล้วหรือเปล่า อย่างโอ้ยขนมปัง ขนมปัง <laughs> น้องขนม หนู หาอยู่ โอเคจะได้ จำได้ว่าขนมปังคือขนม การ์ตูนคือข้าวสารจำได้แล้ว ใครยังไม่ปิดไมค์เนี่ย
ก็หนูยังไม่ได้แต่ง
<laughs>
นุ่มเลงนุ่มเหลง
โอเคเก่งมากปิดไมค์ อ่าข้าวสารยังไม่ปิดไมค์หรือเปล่าข้าวสาร โอเค เก่งมาก เสร็จหรือยังถ้าเสร็จหมดแล้วคุณครูจะได้ปิด จะได้ จบคลาสนี้แล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
อ่า
เสร็จแล้วค่ะ
ถ้าเสร็จแล้วเด็กๆจำอ่า
เสร็จแล้ว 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 เสร็จแล้ว
ถ้าเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมนะหน้าเก้าสิบสองเป็นการบ้านให้เด็กเลือก เลือกสินค้าที่ตัวเองชอบสามอย่างตอบคำถามให้เสร็จแค่นั้นเองไม่ต้องถ่ายรูปส่งเพราะว่าข้ามหน้าเราก็จะมีข้อสอบเหมือนเดิม
มีลิงก์ไหมครับ
ไม่ต้องถ่ายรูปส่งนะวันนี้มีแค่การบ้านไม่ต้องถ่ายรูปส่ง
คุณครูครับ
อ่าอยู่ในหน้าเก้าสิบสอง
ลิงก์อยู่ตรงไหนครับ ลิงก์ลิงก์อยู่ตรงไหนครับ
ลิงก์อยู่ในวันที่เราเรียนพระพุทธอ่าวันวันที่เราเรียนพระพุทธก็คือวัน วันศุกร์ที่แล้ววันศุกร์ที่แล้วเดี๋ยวไปดูนะลิงก์เพราะว่าสามทับหนึ่งเข้ามาทำสิบคนสามทับสองเข้ามาทำหกคนนี่เดี๋ยวคุณครูจะ stop share ก่อน อ่า